สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านครับ มาพบกันในคลิปแนวทางฮานอยพิเศษนะครับผมประจำวันอังคารที่ 17 นะครับ เมื่อวาน 3 ฮานอยซีมงเท่งหมดนะครับ เกิดอะไรกันไม่ขึ้นเกิดอะไรขึ้นผมไม่พูดถึง ไม่เคยสรุป 3 ฮานอยมานานมากนะ ต้องขออภัยครับขออภัยเมื่อวานนี้เบิ้ลฮานอยพิเศษเน้นไม่มาไปฮานอยปกติฮานอย VIP หมด วันหลังถ้าบอกว่าให้เล่นเบิ้ลนะตามเบิ้ลให้ตาม3ฮานอยเลยดีกว่า เนาะเมื่อวาน96496สำหรับฮานอยพิเศษ9669นี่สัญญาณเบิ้ลต่อนะครับระวังให้ดีนะครับ10แต้ม10แต้ม964วันนี้เด่นสุด0ครับขารุดขาวิ่งจะ0ครับ ฝากไว้เนาะถ้าชอบแนวทางของผมแล้วไม่อยากพลาดครับกดติดตามไว้ครับ และถ้ามีโฆษณาครับก็เป็นการสนับสนุนช่องทางหนึ่งครับคือคุณดูโฆษณาให้ผมจะกดข้ามครับหรือท่านใดสนใจน้ำพริกก็ ยังขายอยู่นะครับติดต่อได้นะครับ <laughs> โอเคครับเด่นสุด0รอง6ครับ หรือจะตามหวยรัฐบาล06เนาะ10 <laughs> ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับอยากให้แกกดติดตาม ไอโก้เองเนาะ เมื่อคืนฝนตกดีมากครับ10 40 60ครับ ตื่นมาตี 3ดูบอล ไม่ไหวเลยแพ้เลย <laughs> 16ครับ ข้างหลังไม่ตื่นมาดูแล้วลุ้นผลเช้าดีกว่า เสียเวลา16แล้วก็6600ครับผม มัด6เข้าไปครับ ก็จะเป็น610 640 660 600 666 616 611 690ครับได้ประมาณนี้สำหรับฮานอยพิเศษครับ 17:30 น.มาลุ้นกันครับขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับยังไงเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปแล้วกันเนาะเฮงๆรวยๆทุกท่านครับผม